ไหนใครเป็นเด็กย่านทุ่งรังสิตเราเคยได้ยินตำนานเรื่องศาลล่องหนตรงข้ามมอกรุงเทพกันบ้างปะคือจากประสบการณ์ตรงตอนที่ฉันเรียนที่เนี่ยฉันบอกเลยว่าเรื่องเนี้ยทำให้ฉันงงแล้วก็เป็นปริศนามาจนถึงทุกวันนี้นะว่ามันคืออะไรวะเรื่องของเรื่องก็คือสมัยที่ฉันเป็นเฟรชชี่ปีหนึ่งของที่เนี่ยฉันก็เคยเห็นศาลนี้มาแล้วด้วยตาของตัวเองเลยเว้ยทุกคนซึ่งวันที่เกิดเหตุเนี่ยฉันจำได้ว่าหลังเลิกเรียนวันนั้นเนี่ยฉันจะไปดูหนังกับเพื่อนแล้วฉันกับเพื่อนเนี่ยก็เดินตอกตอกตอกขึ้นสะพานลอยหน้ามอเพื่อที่จะข้ามไปโบกแท็กซี่อีกฝั่งหนึ่งอะนะทุกคนซึ่งระหว่างที่เราเดินกันอยู่บนสะพานลอยอ่ะฉันเหลือบมองลงไปเห็นด้านล่างเว้ยว่ามันมีศาลสีขาวขนาดใหญ่มากจำได้ว่าใหญ่มากๆเลยนะซึ่งตัวเราเองก็ไม่ได้คิดอะไรนะก็ยกมือไหว้ตามปกติแต่ที่พีคคือเพื่อนฉันที่เดินมาด้วยกันน่ะชีก็เห็นเหมือนกันเว้ยทุกคนชีก็ยกมือไหว้ตามฉันเว้ยทุกคนแกฉันสองคนมารู้ทีหลังว่าศาลนั้นน่ะมันไม่ได้มีอยู่จริงซึ่งตอนที่ฉันรู้คือหน้าฉันเหวอมากและเขาว่ากันว่าหากใครที่รู้ความลับนี้แล้วก็จะไม่เห็นศาลนั้นอีกต่อไปซึ่งฉันก็ไม่เคยเห็นศาลนั้นอีกเลยแกและที่อึ้งเข้าไปอีกคือว่ากันว่าแต่ละคนนะจะเห็นศาลไม่เหมือนกันนะอย่างวันนั้นเนี่ยฉันเห็นศาลเป็นสีขาวใช่ไหมแต่ว่าเพื่อนฉันเนี่ยเห็นเป็นศาลไม้สีน้ำตาลใหญ่ๆเลยนะและหลังจากที่ฉันจบจากที่นี่มาหลายปีฉันก็ลองแกล้งๆถามรุ่นน้องเฟรชชี่ที่เพิ่งเข้ามาเรียนนะสรุปก็คือยังมีน้องๆรุ่นหลังๆที่ยังเจอกันอยู่เยอะแยะเพียบไปหมดเลยนะคือพีคมากอยากรู้ว่าทุกวันนี้มีใครเจอกันอยู่บ้างป้าหรือว่าใครรู้ถึงที่มาที่ไปอะไรทำนองนี้ไหมคือเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ฉันงงมาจนถึงทุกวันนี้นะทุกคน